สวัสดีครับพบเจอกับผมกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้เป็น พระ พวกโซนเนื้อผงเนื้อเนื้อผงยาอะไรประมาณนี้ นะครับเนื้อผงยาพวกผงยาจินดามณีอะไรนี่ก็ต้องตีลงทาง โซนทางวัดกลางบางแก้ว นะครับจังหวัดนครปฐมนะครับก็มีหลวงปู่บุญหลวงปู่เพิ่มนะครับที่ ชื่อเสียงโด่งดังนะครับหลวงปู่เจือ นะครับ ไล่เรียงลำดับกันไป นะครับ หลวงปู่บุญท่านเป็นพระที่เก่ง นะครับเป็นพระที่เก่งมากชื่อเสียงท่านนี้ไม่ธรรมดา นะครับ พระของท่านนี่มีหลายโซนหลายเนื้อนะฮะ นะครับมีหลายโซนหลายเนื้อชื่อท่านก็เมตตาอยู่แล้วครับปู่บุญ นะครับมีทั้งเนื้อผงยาเนื้อดิน นะครับ พวกโซน เอ่อ โลหะต่างๆก็มี นะครับแต่ทางหลวงปู่บุญนี่ นะฮะตรงนี้เป็นพิมพ์สามเหลี่ยม นะครับเป็นสามเหลี่ยมพิมพ์เล็ก อาจจะส่องยากนิดนึงนะแต่ผมก็จะพยายามส่องให้ดู นะครับหลวงปู่บุญท่านเป็น พระที่เก่งมาก นะครับเป็นพระที่เก่งมากเลย นะครับหลวงปู่บุญเนี่ย นะครับวัตถุมงคลของท่านถือว่ามีราคาค่อนข้างที่จะแพงนะ นะครับค่อนข้างที่จะแพงเลยแต่ก็อย่างว่านะครับ ผมถือว่าของ ของทางเกจิเก่าๆเนี่ยนะครับ ก็ถ้าเราพอมีความรู้ผมว่าเราพอจะสามารถพอจะหาได้บ้างนะ นะครับพอจะหาได้บ้าง นะบางทีก็ องค์แพงๆเราไม่ชอบก็มีนะครับมันเรื่องปกติในการดูพระ นะครับฉะนั้นนะครับผมว่า พระสายเก่าๆเนี่ยนะครับหลวงปู่บุญหลวงพ่อปานอะไรพวกนี้ ผมว่ามีโอกาสมีของหลุดได้อยู่นะถ้าเราพอจะ ดูได้บ้างอะไรประมาณนี้นะ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้เป็นโซนเป็นพวกเนื้อผงยามานะครับก็ต้องตีลงทางหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมหลวงปู่บุญหลวงปู่เพิ่มนะครับอยู่ประมาณนี้แหละต้องตีลงประมาณนี้ นะครับเมตตามหานิยมโชคลาภนะครับ เมตตามหานิยมโชคลาภเปลี่ยนหลายๆทางเลยนะครับตรงนี้เป็นพิมพ์สามเหลี่ยมพิมพ์เล็ก นะครับหลวงปู่บุญเดี๋ยวคลิปหน้าเจอผมใหม่นะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีผมจะได้อะไรมาให้ชมนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ